Speed Devils เติมเชื้อไฟให้ร้อนแรง ด้วยคลิปสั้นสรุปเรื่องราวตลอดสัปดาห์ของชาวปีศาจแดง รวดเร็วเข้าใจง่าย แยกครบทุกประเด็น สวัสดีครับ ต้อนรับท่านเข้าสู่ Speed Devils กับเรื่องราวที่น่ารู้ของบูบาการ์กามาร่ากองกลางคนล่าสุดของมาร์เซยที่มีข่าวกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ข้อแรก กามาร่าเป็นนักเตะชาวฝรั่งเศสเชื้อสายเซเนกัล แต่เลือกเล่นให้กับทีมชาติฝรั่งเศสตั้งแต่สมัยทีมเยาวชน ตอนนี้เขาอายุ ยี่สิบสอง ปี เป็นเด็กฝึกของมาร์เซยพันธุ์แท้มาตั้งแต่ปี สองพันสิบห้า และโตมาจากตำแหน่งเซนเตอร์แบ็ก แต่อยู่มาวันหนึ่งโค้ชเห็นถึงวิสัยทัศน์การเล่นก็เลยจับเขาไปยืนเป็นมิดฟิลด์ตัวรับ ฉะนั้นทีมไหนที่ได้ตัวไปก็จะได้นักเตะที่เล่นได้ทั้งสองตำแหน่งเลย โดยตั้งแต่เด็กเนี่ยจุดเด่นอันแรกของกามาร่าอยู่ที่การยืนตำแหน่งคืออยู่ถูกที่ถูกเวลา ดักบอลจากคู่ต่อสู้ได้เยอะ ซึ่งนี่คือจุดอ่อนสำคัญที่สกอตต์แม็กโทมิเนยังทำได้ไม่ดีนักที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในตอนนี้ ข้อที่ สอง ทุกคนต้องมีไอดอลสำหรับไอดอลของกามาร่าเป็นสองเซนเตอร์แบ็กรูปร่างสูงใหญ่ ทั้งคาลิดูคูลิบาลีและแฟกิลฟานไดเขาเคยให้สัมภาษณ์ว่าเขาจะสนใจและเรียนรู้จากนักเตะที่คู่แข่งเลี้ยงผ่านได้ยาก และมีคาแรคเตอร์ที่แข็งแกร่งเป็นผู้นำในแผงเกมรับ เพราะอย่างที่เราคุยกันไปก็คือว่ากามาร่าเริ่มต้นอาชีพค้าแข้งจากตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กแม้เขาจะสูงแค่ หนึ่งร้อยแปดสิบสี่เซนติเมตรก็ตาม ซึ่งถือว่าไม่มากสำหรับตำแหน่งกองหลังและกองกลางตัวรับ แต่ก็ถูกแทนที่ด้วยสถิติเข้าสกัดบอลต่อเกมสำเร็จถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ และขึ้นไปเบียดเอาบอลสูงถึงกลางสนามได้ถึง สามสิบห้าจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ต่อเกม แปลว่าเขามีทั้งความเร็วและความแม่นยำในการเข้าสกัดบอลด้วยในเวลาเดียวกัน ข้อที่ สาม จุดเด่นของกามาร่าเมื่อมีบอลคือการเก็บบอลในพื้นที่แคบๆ นี่คือลักษณะที่โดดเด่น ถ้าผู้จัดการทีมของคุณชอบเกม pressing หมายความว่านอกจากจะแย่งบอลเก่งแล้ว เมื่อแย่งไปได้และคู่ต่อสู้พยายามจะบีบเอาบอลคืน แต่มันไม่ง่าย เพราะกามาร่ามีเทคนิคเฉพาะตัวที่ดีมาก จุดนี้ก็เป็นอีกจุดที่อัปเกรดจากเฟร็ด คือถึงแม้ว่าเฟร็ดเนี่ยจะแย่งบอลเก่งก็ตาม แต่ว่าจุดอ่อนของเฟร็ดเนี่ยอยู่ที่บอลแรกหรือว่า first touch ไม่ดีเท่าไหร่ และก็เสียบอลง่าย ดูไปดูมาเนี่ยกามาร่ามีคุณสมบัติที่อัปเกรดจากคู่หูเฟร็ดและแม็กโทมิเนไปพร้อมๆกันครับ อย่างไรก็ตามเฟร็ดสามารถยืนเป็นกองกลาง box to box เบอร์แปดได้ดีอยู่แล้ว ฉะนั้นเนี่ยกามาร่ากับเฟร็ดสามารถจะยืนร่วมกันได้โดยที่เฟร็ดเนี่ยยืนสูงกว่าหน่อย แล้วก็กามาร่าเนี่ยจะเป็นกองกลางเชิงรับคอยรองให้อยู่ด้านหลังครับ ข้อที่ สี่ เรื่องที่กามาร่าเคยสัมภาษณ์เอาไว้ในเว็บไซต์ของโอลิมปิกมาร์เซยคือว่าหลายครั้งเนี่ยที่เขาเนี่ยชอบตะโกนสั่งเพื่อนๆในสนาม คือตัวจริงกามาร่าเนี่ยไม่ใช่คนพูดเก่งนะครับ แต่เมื่ออยู่ในสนามแล้วและเขาเป็นคนสำคัญในแผงเกมรับ ถ้ายืนเซนเตอร์ก็ต้องคอยสั่งการให้เพื่อนๆเนี่ยเข้าตำแหน่ง ถ้ายืนเป็นกลางรับก็ต้องคอยชี้บอกให้เพื่อนเนี่ยหาพื้นที่เพื่อที่จะจ่ายบอลขึ้นหน้าไปได้ง่าย แม้ว่าเขาเนี่ยจะอายุน้อยกว่านักเตะหลายๆคนก็ตาม แต่ว่านักเตะรุ่นพี่ในมาร์เซยเนี่ยก็สอนให้เขาเนี่ยมั่นใจที่จะสื่อสารในสนาม ซึ่งนี่ถือเป็นเรื่องสำคัญมากที่ยูไนเต็ดครับ เพราะหลายๆครั้งที่ทีมเสียประตูเนี่ยก็เพราะนักเตะของเราเนี่ยหลุดตำแหน่งหรือว่าไม่มีสมาธิ คาแรคเตอร์และความเชื่อมั่นในตัวเองเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด กามาร่าเนี่ยเติบโตมาพร้อมกับรุ่นพี่อย่างอดิลรามี ดิมิทรีปาเยต เควิน สตรัทแมน ทั้งหมดเนี่ยคือนักเตะระดับทีมชาติทั้งนั้นนะครับ และนักเตะเหล่านั้นก็หล่อหลอมให้กามาร่าเติบโตเป็นนักฟุตบอลที่กล้าคิดกล้าพูดและกล้าทำในสนามด้วยครับ และข้อสุดท้ายครับร่ายยาวมาทั้งหมดคำถามคือแล้วยูไนเต็ดจะมีโอกาสได้ตัวมาไหม จากตอนที่อัดคลิปนี้ข่าวยังเป็นลักษณะของข่าว gossip นะครับที่ความน่าเชื่อถือยังไม่เยอะเท่าไหร่เพราะเบื้องต้นเนี่ยมีแค่เอลนาซิองนาสื่อท้องถิ่นจากแคว้นคาตาลันในสเปนที่รายงานครับอย่างไรก็ตามเนี่ยโอกาสที่กองทัพปีศาจแดงจะได้ตัวกามาร่านั้นไม่ยากครับส่วนหนึ่งก็เพราะว่าสัญญาของเขากับมาร์เซย์เนี่ยจะหมดลงในช่วงกลางปีหน้าซึ่งถ้าทีมต้องการตัวเขาในช่วงตลาดเดือนมกราคมเนี่ยก็น่าจะยื่นข้อเสนอเข้าไปได้เลยโดยที่ราคาประเมินในตลาดซื้อขายของเขาในตอนนี้อยู่ที่ ยี่สิบเอ็ด ล้านปอนด์ครับและอาจจะถูกกว่านั้นด้วยเพราะว่าสัญญาของเขาเนี่ยกำลังจะหมดแล้วแต่ก็นั่นแหละครับทีมยังมีข่าวกับอามาดูไฮดาร่ากองกลางของไลป์ซิกอีกคนด้วยครับฉะนั้นนี่คือการบ้านที่จันป่าราฟรังนิกต้องชั่งใจครับว่าสุดท้ายแล้วเขาจะเลือกใครกันแน่รอตามข่าวไปพร้อมกันนะครับและนี่คือทั้งหมดของ Speed Devils คลิปสั้นสรุปเรื่องราวตลอดสัปดาห์ของชาวปีศาจแดงพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าสำหรับสัปดาห์นี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ